RMUTP Live Inspire Your Life The Memory Podcast ทำงานอยู่บ้าน ขับรถ ไม่ว่าคุณจะทำอะไร ก็สามารถสนุกไปกับ The Memory Podcast เป็นเพื่อนแนะนำหนังสือดีๆให้กับทุกคน ได้มาเปิดหนังสือในดวงใจไปพร้อมๆกัน
สวัสดีค่ะคุณผู้ฟังต้อนรับคุณผู้ฟังทุกท่านนะคะเข้าสู่ The Memory Podcast ค่ะ Podcast ดีๆที่จะมีหนังสือที่น่าอ่านนะคะนำมาเล่านำมาฝากคุณผู้ฟังให้คุณผู้ฟังที่เป็นหนอนหนังสือทุกท่านนะคะได้มีหนังสือใหม่ๆนำไปอ่านกันในปี 2023 นี้นะคะสำหรับรายการของเรานะคะคุณผู้ฟังสามารถติดตามรับฟังกันได้ทั้ง ผ่านทาง YouTube นะคะได้ที่ RMUTP Live สามารถติดตามรับฟังกันได้ในทุกๆสัปดาห์เลยนะคะสำหรับสัปดาห์นี้ค่ะหนังสือเล่มที่ฝนนำมาฝากกันนะคะก็เป็นหนังสือที่อ่านง่ายอีกเล่มหนึ่งนะคะเหมาะสำหรับทุกคนเลยสามารถอ่านได้เลยนะคะหนังสือมีชื่อว่างานที่ใช่หาง่ายกว่าที่คิดค่ะ หลายท่านคงมีคำถามในใจอยู่นะคะว่างานที่ทำตอนนี้คืองานที่ใช่สำหรับคุณหรือเปล่า ระหว่างที่คุณกำลังนึกอยู่นะคะเราขอถามอีกคำถามหนึ่งค่ะว่าคุณคือคนที่ใช่สำหรับงานที่ทำหรือเปล่าคะ งานที่ใช่นั้นมีอยู่จริงค่ะแต่ว่าเราต้องเป็นคนที่ใช่ให้ได้ซะก่อนค่ะ ประโยคนี้นะคะก็เป็นประโยคหนึ่งในหนังสือที่ชื่อว่างานที่ใช่หาง่ายกว่าที่คิดเล่มนี้นั่นเองค่ะสำหรับหนังสือเล่มนี้นะคะเขียนขึ้นโดยคุณรุตอนันทวงศ์มฤคพิทักษ์ค่ะชื่อนี้บางคนอาจจะคุ้นๆเหมือนกันนะคะแต่ถ้าบอกว่าเขาคือเจ้าของเพจอนันทวงศ์มิวซิ่งนะคะที่เขียนบทความให้เราได้อ่านกันทุกๆวันเนี่ยหลายคนก็อาจจะร้องออกกันบ้างนะคะแล้วก็น่าจะคุ้นหูคุ้นตากันเป็นอย่างดีผ่านทางเพจ Facebook นะคะเพราะว่าเราจะเห็นว่าคุณรุตเนี่ยอัพเพจ Facebook ให้เราได้อ่านกันทุกๆวันเลยค่ะและนี่คือผลงานเล่มที่3นะคะของคุณรุตแล้วค่ะหนังสือเล่มนี้นะคะก็เป็นหนังสือเกี่ยวกับการที่จะทำให้เรานั้นเป็นคนที่ใช่สำหรับงานที่เราทำค่ะเนื้อหาของเล่มเนี่ยแบ่งออกเป็น4ส่วนด้วยกันนะคะก็คือรู้โลกรู้งานรู้เขาแล้วก็รู้เราค่ะแต่ละส่วนนะคะก็คือบทความเป็นตอนๆนะคะส่วนละประมาณ10บทความรวมทั้งหมดทั้งเล่มก็42บทความด้วยกันหลายคนเนี่ยอ่านแล้วก็ชอบหลายบทความเลยนะคะวันนี้เนี่ยฝนก็เลยหยิบยกเรื่องราวบางส่วนบางตอนของหนังสือเล่มนี้นำมาเล่าให้ฟังกันค่ะ อย่างที่บอกนะคะว่าคอนเซปต์ของหนังสือเล่มนี้ก็คือรู้โลก รู้เขา รู้งาน รู้เราใช่ไหมคะสำหรับสิ่งแรกเลยนะคะที่คุณรุตเนี่ยหยิบยกมาให้เราได้ฟังกันก็คือรู้โลกค่ะ อันดับแรกเลยเขาพูดถึง Burnout เรื่องหลอกเด็กค่ะ จากมาริซาเมเยอร์นะคะอดีตผู้บริหารของ Google แล้วก็ Yahoo นะคะบอกว่า Burnout หรือภาวะหมดไฟที่ทุกวันนี้เนี่ยเราพูดกันบ่อยมากเลยนะคะสำหรับเด็กยุคใหม่ว่าไม่มีจริงค่ะหรือคนส่วนใหญ่เข้าใจความหมายของมันเนี่ยผิดไปเพียงแต่เกิดจากว่า เราไม่ได้ทำในสิ่งที่สำคัญสำหรับเราค่ะดังนั้นแล้วนะคะอาการเบิร์นเอาท์เนี่ยมันไม่ใช่อาการทางกายแต่ว่าเป็นอาการทางใจค่ะวิธีแก้ก็คือให้หาว่าอะไรคือจังหวะชีวิตของเราหากไม่ได้ทำสิ่งนั้นก็จะขุ่นเคืองได้ถึงแม้ว่าเราจะสามารถทำทุกอย่างได้นะคะแต่ว่าสิ่งที่สำคัญกับเราจริงๆเราเลือกทำได้ค่ะและเราก็จะมีแรงทำอย่างอื่นต่อไปได้เต็มที่แล้วก็ยาวนานขึ้นนั่นเองค่ะ 90% ของงานนั้นน่าเบื่อหลายคนก็คิดถึงเรื่องนี้ใช่ไหมคะว่า 90% ของงานที่เราทำเนี่ยน่าเบื่อถูกไหมคะแต่ว่าอีก 10% ที่เหลือเนี่ยก็ยังมีเรื่องดีๆของงานให้เราได้มีความสุขอยู่ค่ะหนังสือเล่มนี้บอกเอาไว้ว่าเพราะว่างานทุกงานเนี่ยต่อให้เป็นงานในฝันแค่ไหนก็ตามก็ต้องมีเบื่อกันบ้างใช่ไหมคะมีสิ่งที่เราต้องทำซ้ำๆซ้ำๆซ้ำๆกันทุกๆวันเลยแต่ว่าเป้าหมายที่ทำได้ก็คือการอยู่กับความน่าเบื่อนี้แล้วก็หาความสนุก 10% ของงานของเราให้เจอค่ะอย่างที่ผู้เขียนนะคะก็คือคุณรุตเนี่ยที่เป็น Head of People ที่ Line Man วงในนะคะบอกว่าปกติแล้วเนี่ยงานที่ทำนะคะก็มีแบบซ้ำๆกันแทบทุกวันเลยมีคนมาปรึกษาเรื่องต่างๆมากมายเต็มไปหมดเลยนะคะสิ่งที่หาความสนุกจากงานได้ก็คือการได้ร่วมงานกับคนเก่งๆหรือมีคำพูดไหนที่พูดแล้วน้องที่จะลาออกเปลี่ยนใจหากว่าหาเจอนะคะเราก็จะพบว่างานที่ใช่นั้นหาง่ายกว่าที่คิดถูกไหมคะถึงแม้ว่างานชนะเบื่อ 90% แต่ถ้าหากว่าเราหาความสุขความสนุกจากอีก 10% ที่เหลือได้งานของเราก็เป็นงานที่ใช่ได้เหมือนกันค่ะ มาถึงเรื่องที่3นะคะเขาบอกว่า 30% ของเงินเดือนคือความอดทนค่ะ นี่คือหัวข้อที่ ฝนคิดว่าอาจจะเป็นประโยชน์สำหรับใครหลายๆคนเลยนะคะเวลาที่เราได้ทำในเรื่องที่ไม่ชอบในงานเนี่ย 30% ของเงินเดือนก็คือความอดทนค่ะ 20,000 เนี่ยค่าความอดทนเท่ากับ 6,000 เป็นต้นนะคะยิ่งถ้าหากว่าเราเงินเดือนสูงขึ้นสูงขึ้นมากเท่าไหร่ก็ยิ่งมีความรับผิดชอบที่มากขึ้นมากขึ้นไปเท่านั้นความอดทนของเราก็จะสูงขึ้นเงินเดือนก็เพิ่มขึ้นตามไปนั่นเองค่ะ รู้โลกไปแล้วนะคะ มาดูเรื่องของการรู้งานบ้าง การรู้งานค่ะ ถ้าหากว่าเราอยากได้ในสิ่งที่คนอื่นอยากได้ ต้องทำในสิ่งที่คนอื่นทำไม่เป็นค่ะ นี่คือสิ่งที่ได้จากคุณโจธนานะคะ ที่เขาเติบโตอย่างรวดเร็วมาจากการกระทำที่สวนกระแส หรือสิ่งที่คนอื่นเขาไม่ทำกันแต่ว่าเราทำนั่นเอง เพราะถ้าหากว่าได้ลองศึกษานะคะ คนที่ประสบความสำเร็จเขาไม่ได้ฉลาดหลักแหลมนะคะ หรือว่ามีโอกาสมากกว่าเราไปสักเท่าไหร่เลย แต่ว่าเขาเลือกทำในสิ่งที่ไม่มีคนทำนั่นเองค่ะ ข้อที่2ค่ะ เรา present งานไปเพื่ออะไร สิ่งนี้นะคะหนังสือบอกไว้ว่ามาจากคุณเซสโกดินนะคะ นั่นก็คือเรา present เพื่อจะให้คนฟังเนี่ยนำมาสู่คำถามกับเราว่าเราต้องการจะเปลี่ยนคนฟังยังไงบ้างค่ะ และเราก็ต้องไปเตรียม present นะคะ แล้วเราจะได้เตรียม present ได้ดีขึ้นนั่นเอง การเริ่มทำงานใหม่ๆค่ะ อย่าเอาแต่สนใจผลลัพธ์มากกว่าชั่วโมงการทำงานนะคะสำหรับคนที่ทำงานใหม่ๆนะคะ เรื่องนี้เนี่ยก็อาจจะเป็นดาบสองคมนะคะ เพราะว่าอาจจะมีคำถามขึ้นมานะคะว่าทำงานไปขนาดนี้ทำไมเงินเดือนไม่ขึ้น หรือว่าขึ้นแค่นี้เอง เมื่อมีคำถามแล้วก็จะมีความเสี่ยงที่จะหงุดหงิด แล้วก็เกิดความผิดหวังขึ้นมาได้ใช่ไหมคะ ผู้เขียนนะคะก็เลยเสนอว่าควรที่จะเพิ่มความคิด แบบว่าให้เราเนี่ยมองว่าในทุกๆวันเนี่ยเราเก่งขึ้นหรือไม่ เราควรมองว่าโลกเนี่ยมันทำงานยังไง แล้วก็เก็บสะสมพัฒนาความสามารถของเราไปเรื่อยๆนะคะ จนถึงวันหนึ่งแล้วเนี่ยผลลัพธ์ที่คู่ควรก็จะปรากฏออกมาให้เราเห็นนั่นเองค่ะ รู้โลก รู้งาน มาถึงรู้เขากันบ้างดีกว่านะคะ เวลาดูคนเก่งเนี่ยอย่าดูแค่ว่าสิ่งที่เขาทำว่าเขาทำอะไรนะคะ การที่เราจะรู้ว่าเขาทำอะไรที่สำคัญนั้นก็ดีจริงค่ะ แต่ว่าอยากจะให้ดูนะคะว่าเขาคนที่เก่งๆจริงๆเนี่ยให้ดูว่าสิ่งที่เขาทำแล้วก็สิ่งที่เขาไม่ทำด้วย แล้วก็กลับมาดูนะคะว่าสิ่งที่เราทำนั้นมันเหมือนกันไหมนะคะ ถ้าทำเนี่ยก็ให้หยุดทำสิ่งนั้นซะค่ะ มาถึงข้อที่2ค่ะ เขาบอกว่าความเข้าใจลูกน้อง4ระดับก็สำคัญค่ะ เรื่องนี้นะคะก็เป็นหนึ่งในเรื่องจาก Manager Onboarding Program นะคะ เป็นความเข้าใจคนใน3ระดับนะคะ ก็คือระดับ Sympathy Empathy และ Compassionate ค่ะ ซึ่งแต่ละอย่างนะคะก็แปลได้ว่า Sympathy เนี่ยก็คือความสามารถในการรับรู้ความรู้สึกของคนอื่นนะคะ แล้วก็รู้ว่าเราสามารถทำอะไรให้รู้สึกดีขึ้นได้ Empathy เนี่ยค่ะก็คือความสามารถในการรับรู้ความรู้สึกของคนอื่นๆค่ะ เหมือนกับว่าเรารู้สึกเองเลยนะคะ แล้วก็สุดท้าย Compassionate นะคะก็คือความปรารถนาที่จะต้องการจะทำให้คนอื่นนั้นทุกข์น้อยลงค่ะ เขาก็เลยแบ่งความเข้าอกเข้าใจเป็น4ระดับนั่นเอง อันดับแรกก็คือไม่มีอันไหนเลยนะคะ คือไม่สามารถที่จะรับรู้ได้เลยว่าลูกน้องเนี่ยรู้สึกยังไง และไม่ใช่คนไม่ดีค่ะ ส่วนระดับที่ 2 ก็คือมี sympathy นะคะ ก็คือสามารถรับรู้ได้ว่าลูกน้องเนี่ยรู้สึกอย่างไร สามารถปรับการกระทำได้ตามอารมณ์นะคะ อันดับที่3เนี่ยก็คือมี sympathy และ empathy นะคะ ก็คือเป็นขั้นกว่าจากข้อที่ 2 นั่นเอง ก็คือมีความรู้สึกที่อินไปกับลูกน้องด้วย แต่ว่าก็ยังไม่ถึงกับได้รับการแก้ไขปัญหาค่ะและอันดับที่ 4 ก็คือการมีทั้งหมด 3 ตัวเลยทั้ง sympathy empathy แล้วก็ compassionate นะคะ ซึ่งหัวหน้าประเภทนี้เนี่ยเรียกได้ว่าเป็นคนที่จะเข้าอกเข้าใจลูกน้องนะคะ แล้วก็ถอยมามองภาพใหญ่และแก้ไขปัญหาได้ดี และนี่ก็เรียกได้ว่าเป็นหัวหน้าแบบที่องค์กรต้องการเลยล่ะค่ะ มาถึงรู้เราบ้างดีกว่านะคะ รู้เราเนี่ยเวลาที่เราเซโน เราจะปฏิเสธทางเลือกเดียวค่ะหนึ่งในทักษะที่คนไทยขาดก็คือการเซโนนั่นเอง ปฏิเสธสิ่งที่คนอื่นขอให้ทำไม่เป็นนะคะ อะไรที่เขาให้เราทำเนี่ยก็ทำไปหมดเลย แต่ถ้าหากว่าเราปฏิเสธได้แล้วนะคะ เราปฏิเสธทางเลือกนั้นทางเดียว แต่เราได้เวลากลับไปทำอย่างอื่นอีกนะคะ ไม่ว่าจะเป็นการได้ใช้เวลากับครอบครัว การได้ทำในสิ่งที่เราชอบ ถ้าหากว่าเราคิดแบบนี้ได้เนี่ย เราก็อาจจะปฏิเสธคนได้มากขึ้นเหมือนกันนะคะ ข้อที่ 2 ค่ะ อยากสำเร็จจง do the rap ค่ะ rap ในที่นี้นะคะไม่ใช่ rap แบบร้องโยโย่นะคะ แต่คือ repetition ค่ะ ก็คือการทำซ้ำค่ะ เรียกได้ว่าเป็นเคล็ดลับของความสำเร็จในเรื่องต่างๆเลยก็ว่าได้ ก็คือการทำซ้ำนั่นเอง เหมือนกับคนที่จะเขียนเก่งๆนะคะ ก็ต้องเริ่มมาจากการฝึกเขียนในทุกๆวันก่อน คนที่เขาวิ่งมาราธอนเนี่ยก็เกิดจากการที่คนคนนั้นเนี่ยฝึกวิ่งฝึกซ้อมมาแล้วมากมาย ถ้าหากว่าเราอยากจะเก่งในเรื่องไหน ก็จง do the left ต่อไปนะคะ เพราะว่าเราจะทำให้เราเก่งขึ้นนั่นเองกับการที่เราทำซ้ำๆเรื่องเดิมๆตลอดไปนั่นเองค่ะ ชอบก็ทำ ไม่ชอบก็ทำค่ะ นี่เป็นคำแนะนำที่น่าสนใจเลยนะคะสำหรับผู้ที่เริ่มต้นทำงานใหม่ๆ หนังสือบอกไว้นะคะว่าที่ไม่ชอบก็ฝึกเราได้เช่นเดียวกัน ได้ฝึกในสิ่งที่เราไม่ถนัดนะคะ แล้วก็ยังเป็นการเสริมภูมิต้านทานในการทำสิ่งที่ไม่ถนัดด้วย เพราะฉะนั้นนะคะว่าไม่ว่าเราจะถนัดหรือไม่ถนัดนะคะ ถ้าหากว่าเราได้ลองลงมือทำเนี่ย เราก็จะเป็นการเสริมภูมิต้านทานนะคะ ทำให้เราเนี่ยไม่ว่าจะเจออะไร เราก็สามารถที่จะทำงานนั้นๆได้อย่างแน่นอนค่ะเรียกได้ว่าเป็นหนังสืออีกหนึ่งเล่มนะคะ ที่มีความน่าสนใจเหมาะสำหรับคนวัยทำงานนะคะ และก็คนที่จะเตรียมพร้อมสำหรับการทำงานค่ะ เพราะว่าการทำงานที่ใช่นั้นไม่ยากอย่างที่คิดเลยนะคะ หนังสือในเนื้อหาแต่ละเล่มเนี่ยมีเรื่องราวที่น่าสนใจเยอะแยะมากมายเลย ถ้าหากว่าใครที่สนใจอยากจะลองหาหนังสือเล่มนี้มาอ่านนะคะ ก็ไปตามหามาอ่านกันได้นะคะ หนังสือมีชื่อว่า งานที่ใช่หาง่ายกว่าที่คิดนะคะ เขียนขึ้นโดยคุณรุตแต่ว่าใครที่อยากจะลองอ่านบทความของคุณรุตดูก่อนนะคะ ก็เข้าไปที่ Facebook ได้เลยนะคะ ที่อนันตพงศ์มูสิกนะคะ ก็จะมีการอัปเดตบทความให้ผู้อ่านนะคะ ไม่ว่าจะเป็นอ่านบนหนังสือหรือว่าจะไปอ่านบน โทรศัพท์มือถือที่เราใช้กันอยู่ทุกวันนะคะ ก็เข้าไปอ่านกันได้เลยนะคะ ที่เพจ Facebook อนันทพงศ์มิวซิ่งค่ะ ใครที่สนใจก็ลองไปตามอ่านกันดูได้นะคะสำหรับในวันนี้ค่ะ ก็หมดเวลาสำหรับฝนและ The Memory แล้วนะคะ ครั้งหน้าจะมีเรื่องราวอะไรนำมาอัปเดตให้ติดตามรับฟังกันอีก อย่าลืมติดตามกันนะคะ วันนี้หมดเวลาแล้วต้องลากันไปก่อน สวัสดีค่ะ
RMUTP Live Inspire Your Life The Memory Podcast ทำงานอยู่บ้าน ขับรถ ไม่ว่าคุณจะทำอะไร ก็สามารถสนุกไปกับ The Memory Podcast เป็นเพื่อนแนะนำหนังสือดีๆให้กับทุกคน ได้มาเปิดหนังสือในดวงใจไปพร้อมๆกัน